ซอไปดูเซตนี้กันเลยค่ะสำหรับใครที่มีดอกตะกรุดแล้วอยากจะเพิ่มหูกลางด้วย จะห้อยพระเพิ่มอีกสักองค์ลองใช้ตะกรุดดอกที่มีสามหู หรือเพิ่มหูตรงกลาง ก็จะทำให้คุณได้ใส่พระแบบเต็มองค์มากขึ้นค่ะ หลังจากที่ดอกตะกรุดที่ลูกค้าเลือกแบบเลี่ยมกันน้ำแล้ว เราจะทำการ test ให้กับลูกค้าว่ากันน้ำแบบจริง ๆ นะคะ หลังจากนั้นลูกค้าต้องการประกอบไว้ที่ด้านหลัง เราก็ใช้อุปกรณ์เสริมไปเลยค่ะกิ๊บล็อกทองคำแท้ของที่ร้านของเรานะคะ ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ หนึ่ง มิลจนถึง สิบเจ็ด มิลค่ะ ก็จะใส่ได้กับสร้อยคอทุกลายเลยทีเดียวค่ะ การใช้กิ๊บล็อกแบบนี้นะคะ มันก็จะดีตรงที่ว่าลูกค้าก็จะได้ห้อยพระที่สวยในตำแหน่งที่วางแล้วดีสวยลงตัว ซึ่งบางคนอาจจะใช้เทคนิคแบบเดิมๆนะคะ โดยใช้ตะขออันเดิมที่เป็นห่วงกลมๆเนี่ยแทงทะลุตัวสร้อยเข้าไปเลย อันนั้นก็จะเป็นวิธีแบบคลาสสิก แต่ในสมัยนี้ใครที่มีงบมากขึ้นก็อาจจะใช้กิ๊บล็อกแบบนี้มาเสริมให้มีความสวยและลงตัวมากขึ้นค่ะ ลูกค้าของซอนะคะ ก็ได้สั่งทำเลี่ยมทั้งดอกตะกรุดสามหูและกรอบพระนะคะ ที่เป็นขนาดแบบพอดีทรงแบบทองสำเร็จรูป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหน้าร้านของซอลดเพิ่มให้อีกรายการละ สามร้อย บาท กับเซตนี้พี่ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หกร้อย บาทเลยนะคะเมื่อประกอบเสร็จแล้วยกเซตแบบนี้ก็จะดูสวยด้านหลังอลังการตระการตาแบบนี้เลยจ้า ใครอยากเพิ่ม option มาจัดที่ร้านซอได้เลยนะคะ